สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำหมีของเรานะ หมีแคร์แบร์ เจ้าตัวเนี้ยชื่อว่าน้อง Grumpy น้อง Grumpy นะ หน้าของน้องอ่ะก็จะหน้าบึ้ง นิสัยของน้องอ่ะก็จะขี้หงุดหงิดง่าย แต่ขี้หงุดหงิดยังไงก็ใจดีนะ ชอบช่วยเหลือเพื่อนๆ นี่เรามาดูงานของน้องกันนะ อันนี้เป็นงานจากช็อปช็อปไทยนะจ๊ะ น้องก็จะมีท้องลายปักก้อนเมฆมีฝนตกนะ เท้าน้องก็จะปักหัวใจสองข้าง มือน้องก็จะปักหัวใจ แล้วก็อันนี้ตูดน้องนะ เขาก็จะมีหางนิดๆนะ แล้วก็หัวใจของน้องตรงนี้ เป็นลายเป็นแคร์แบร์ แล้วก็มีป้ายห้อย จะแนะนำนะ ถ้าเกิดใครอะที่จะเป็นสายสะสมอะอย่าตัดป้ายนะ แล้วก็หัวใจตรงเนี้ยต้องชัด ไว้ขายต่อได้ก็จะมีราคา แล้วก็เราก็จะมีงานใหม่มาแนะนำ นี่น้องแคร์แบร์ญี่ปุ่น เราได้มาจากญี่ปุ่น น้องก็จะน่ารักตะมุตะมิ เล็กกว่าแคร์แบร์ไทย สีมันจะต่างกันหน่อยนึงนะ ดูหน้าตาน้อง ตาน้องก็จะเป็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่งานปัก นี่พุงน้อง หัวใจของน้องก็ไม่ใช่ ไม่ใช่งานเหมือนของไทยนะ นี่ เห็นไหมคะ ต่างกันหน่อยหนึ่งนะ ไซส์เขาจะเล็กกว่าหน่อย โอเค นี่นะ ถ้าสนใจอ่ะ เราทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะทุกคน มาตามกันได้เลย